อ่าเผ็ดน้อยปลาร้าไม่ปลาร้าคะ
ปลาร้าค่ะ
อ่ะ
<chuckles>
แม่หนูเนี่ยชื่อเก๋ นะ เผ็ดน้อยระดับไหนไหนดูอารมณ์นิดทาน
สองเม็ดค่ะ <chuckles>
คือเป็นคนทานน้อยโอเค
ทานเผ็ดน้อย
จะให้แต่หนูเชื่อว่าเดี๋ยวหนูทำให้ชิมเนี่ยเผลอๆก็เพิ่มเพิ่มอีกหน่อย
<chuckles> พอเผ็ดเยอะแล้วมันจะอิ่มน้ำ
ได้ ชอบสามรสหรือไม่หวาน
สามรสค่ะ
จ้านะไม่ต้องตกใจน้ำยำหนูมีเปรี้ยวมีหวาน
น้ำตาลแบบว่าสุดยอด
หนูว่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นร้านยำชาชักละ
<chuckles> ชักทุกอย่าง
ค่ะ เป็นร้านน้ำปลาชักเลย
<chuckles>
โอ้ยร้านหนูอะทำลูกค้า จากไม่คอยยืนคอยแบบ ต้องยิ้มให้หนูอะ
<chuckles>
เพราะหนูทำท่าเนี้ยแฮ่ <laughs> นี่ให้ชิมแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวจะใส่ของละง่าย ขายตั้งสมัยมาบี้น้ำยำใหม่ๆ
อืม
นะ แต่หนูมั่นใจว่าเดี๋ยวอาจจะขอเผ็ดเพิ่ม <laughs> ปั๊บ
เอาเผ็ดอีกนิดนึง <chuckles>
อ่าเพราะว่ามันเป็นส่วนเยอะ อ่ามาหนูทิ้งนะ พอไหมคะ
พอค่ะ
มามาเถิดนะ นะ หนูก็ชอบแล้วค่ะ ผู้ชายให้ผู้หญิงเป็นหลักหรือเป็นใหญ่อะนะ พอไหมคะนะ <laughs> มันมันเด็ดตรงนี้เนี่ย เนี่ยดูเนี่ย
น้ำตาลแบบว่า
อ่ะ
<chuckles> ขึ้นไปกิน
ได้ถ้าถูกใจเย็นๆมาก็มาพูดว่าเพิ่มนะคะ
กิน แล้วก็รอคิวอีกรอบ
จ้ะเป็นสักไม่ต้องรอใช้คำว่าเพิ่ม
อ๋อ
ลูกค้าทุกท่านเราจะทราบดีว่าเราจะพลิกแพลงแทรกคิวให้เราจะหาจังหวะนะคะ
อืม
อ่าสามร้อยบาท
มาดูนี่ครกละสามร้อยบาท
หอยแครง นางรม กุ้งสด
เห็นปูเขาแล้วอยากกิน <chuckles>
น่าทานค่ะ ไปน่ะ เดี๋ยวลูกดูคิดเงินบวกบวกขนมจีนยี่สิบนะลูกจ๋า ลูกไปดูแล น้อยหน่า คุณแม่จะขอกล่องพิเศษเอาใจคุณกิ๊ฟเลย ตามหลักสามร้อยไม่ไม่มีความจำเป็นจะไม่ให้กล่อง แต่เรายอมรับว่าถ้าซื้อหลายๆพันแล้วเราก็อยากจะหยวกเพราะเราก็ขายของไม่แพงอยู่แล้ว บางทีเซ็ตสักสามร้อยสี่ร้อยเราก็ใส่ให้แต่สามอะ
เดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้ก็หิ้วกล่องมาซื้อใหม่ <chuckles>
ได้ เพราะสามเราไม่ค่อยได้ใส่หรอกกำไรเราไม่เยอะแต่จะใส่
เดี๋ยวตอนเย็นก็มาเพิ่มอีก
อ่ะไอ้ไอ้ เนยไม่ได้จัดมานี่ ใช่ไหม
<chuckles>
อ่าโทรเคลียร์เลยเนี่ยลืมกล่องมา
เออลืมกล่อง
ดูสิ เดี๋ยวหนูใส่ถุงให้ถ้วยไปนะคะ
ได้ค่ะ
ขออนุญาตเลย ให้น้องเนยไปเอาไป ดูสิ กล่องสวยเนี่ยเป็นกล่องรุ่นๆแบบนี้น้องแบบแบบนี้ค่ะ
อืม กล่องสวยด้วย
สวยนะคะ แพง เสียดายไข่ปู อ่าหนูให้เจ๊เล็กจะใส่ไปเลยหรือจะแยกน้ำยำคะ
เอา แยกไหม
ทานเมื่อไหร่อะลูก
ใส่ไปเลยได้ค่ะ เดี๋ยวกินเลยเนี่ยแหละ
ได้ค่ะ นะ ไข่ปู จนได้เลยเนี่ยนะ ไข่หมึก อ่าลืมจัดกล่องให้แม่
เอาเหรอ เขไม่อยู่แสดงว่าเขกำลังมา มันไปบ้านมาเมื่อกี้เนี่ย
เคลียร์เลยนะลูกนะ
ทำไงอะแม่
ก็โทรสิลูก นะฮะ
เขเขากำลังมาร้าน
ไม่ให้เนยไปร้านกล่องไปเอามาสิบใบ
ไปร้านกล้อง
อ่าไปเลยลูกเนี่ย เหลือแซลมอนนะคือหนูเป็นคนจริงจังเรื่องการเรื่องงาน
ไม่มีไซส์นั้นแล้วเอาหมดแล้วแม่แม่จะเอาอะไรมากมายเนี่ย
ไม่ไม่
แม่รอเขมาแล้วเขกลับบ้านไปแล้วก็ให้เนยไปไงไม่นานหรอก
นานไหมอ่ะ อาเคลียร์มานะ ใส่ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวเหรอคะ
ใส่ได้ค่ะ ได้ทุกอย่าง
จ้า หนูว่าคุณกิ๊ฟจะเข้าใจนะ
<chuckles>
หนูเป็นคนทำอะไรมุ่งมั่นถ้าหนูไม่มุ่งมั่นหนูไม่เริ่มจากแปดร้อยบาทแล้วก็มามีตรงนี้
เข้าใจค่ะ อืม
แต่กว่าหนูจะมีหนูก็ต้องเอาความขยันความบ้าหนูบวกด้วยนะ เพราะว่าคนเราอ่ะ การจะค้าจะขายจะมามีลูกค้าติดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
เขา
คา
เอฟ
คาลมอ่ะใครก็มาทำได้จริงไหม จริงคาลมอ่ะให้เอกมาจากไหนก็ตามอ่ะ นะดูดิตอนพอปรุงไปแล้วใส่เครื่องไปแล้วยังรสเดิมไหม
อ้าวลืมเอาแมสลง
<laughs>
ไม่ได้มีพี่คนเดียวนะคะ
<chuckles>
ได้ไหมลูก
ไม่ค่ะ <chuckles>
อ่าที่ หนูเจอมาเยอะแล้วลูกขอโทษนะคะจะไม่ขำมันก็อดขำเลย ยังรสเดิมนะ จริงอะอย่าว่าเราพูดเยอะอะไรเลยเราเราของจริงอะนะดูดิ
ฮัลโหลเพ
อืม
เพ อยู่ไหนอะ
<laughs> แฟนชื่อเก๋
ไหน
น้อยนาเรียกเพ
นะเพไม่อยู่บ้านใช่ไหม
ไม่บอกเพดีๆสิลูกว่าแม่ต้องการอะไร
เพเดี๋ยวไปเอาของที่บ้านน่ะ
ลืมกล่องใส่ของ
ใส่ของ
กล่องใหญ่สิฮะ อ่า
เพอยู่ไหนอะ เจ๊ไปแอบหาสาวปะเนี่ย โอเค ไปหาสาวปะเนี่ย โอ้ยแม่เพจแอบไปหาสาวแน่เลยอะเพจไม่ยอม
เขาจะเป็นการเป็นงาน
เพจไม่ยอมบอกว่าอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวจะโดนอ่ะนะบอกให้
ค่ะ
จ๋าสวัสดีลูกสวัสดีค่ะ อ่า น้อยนา
เพจบอกว่าอีกสิบนาที
ไม่เป็นไร น้อยนาพี่ที่สั่งทานที่นี่ใช่ไหมลูก <laughs> ใช่ไหมลูก ใช่ไหม นะรอรอแป๊บ อ่าเอาเลยเอาใจ แซลมอนดีดี ชิมกันไม่เลิกไม่ลานะ
อืม
โดนไหม นะชุดละสาม
เด็ดมากค่ะ
เป็นไงชุดละสามพันเนี่ย
คุ้มกับการขับรถมา
มาเถอะค่ะ
<chuckles>
ดูเมื่อกี้ไม่ได้ใส่ผักให้คุณกิ๊ก ได้ไหมคะ
อืม อร่อยมาก
ใส่ดิ อ่ะ ไป
อืม ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อืม
นามาแล้วโดนหมามีหลอกไปแล้วเนี่ย
<chuckles>
ดู ลูก เดี๋ยวจะได้ให้ผักไปแกล้มนะคะ
ได้ค่ะ
ข้าวโพดมะม่วงพอไหมเอาเพิ่มอีกไหมลูกเดี๋ยวเน็ตติดอีกหน่อยไหม
เอาข้าวโพดอีกนิดหนึ่งค่ะ
นะได้ ไม่เราใส่ไปเยอะเดี๋ยวมันก็
ดูดนะ
จืดไม่จืดแล้วมันดูดกัน เดี๋ยวใส่อันนี้ให้ลูกไปแล้วเอาผักให้ลูกไปนะ
ได้ค่ะ
ขนมจีนก็อร่อย
ปลาร้าก็ได้ไม่ปลาร้าก็ได้
อร่อย
ต้องสด ๆ ต้องดูด ๆ อืมขอบคุณค่ะ
ไปลูก ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ เราจะให้ตำเหนียงส่ง
เสมียน <chuckles>
อันไหนเนี่ยลูก ไม่คือใครคือคุณลูกค้าที่นั่งเสื้อเขียวเนี่ยใช่ไหม